สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทางออกประเทศต้องแก้รัฐธรรมนูญ ถามประยุทธ์อยากลงสวยๆหรือหนีไปต่างประเทศ สถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้ แม้ว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา แสดงท่าทีถอยคนละก้าว ยกเลิกพรกฉุกเฉินความร้ายแรงไปแล้ว อาจไม่เพียงพอที่จะยุติความขัดแย้งลงได้ ขณะที่ผู้ชุมนุมอีกฝ่ายสวมเสื้อเหลือง เริ่มเคลื่อนไหวไปยังจุดต่างๆ แสดงจุดยืนต้านผู้ชุมนุมในนามกลุ่มราษฎร จนเกรงว่าจะเกิดเหตุม็อบชนม็อบแบบเผชิญหน้าอย่างจริงจังมากขึ้น และจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ จะซ้ำรอยเหมือนในอดีตหรือไม่ อีกหนึ่งทางออกประเทศในมุมมองของรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนภัทร์ ปัจฉิม คณบดีโรงเรียนกฎหมายและการเมือง มหาวิทยาลัยสวนดุสิต กล่าวกับทีมข่าวเจาะประเด็นไทยรัฐออนไลน์ว่ามีอย่างเดียวเท่านั้นที่รัฐบาลต้องช่วงชิงจังหวะนี้ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะเรื่องระบบการเลือกตั้งต้องให้ชัด และการจะแก้หมวดใดในรัฐธรรมนูญต้องบอกให้ชัดว่าตรงไหนทำได้ หรือทำไม่ได้ พร้อมกำหนดโรดแมปให้ชัดเจน ไม่ใช่ยื้อเวลาลากยาว หนึ่งถึงสอง ปี แต่ต้องแสดงสปิริตให้เห็นว่าภายใน หก เดือนจะทำอย่างไร ซึ่งรัฐบาลควรจัดการปัญหาในการใช้ความเหลื่อมล้ำในการบังคับใช้กฎหมายส่วนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้มองว่ามีหลายระยะ โดยประเด็นข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมแตกกระจายเป็นจำนวนมาก มีการเรียกร้องปฏิรูปสถาบัน ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกทั้งๆที่นายกรัฐมนตรีสามารถกลับมาได้จากเงื่อนไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ คิดว่าประเด็นข้อเรียกร้องไม่ชัดเจน ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมต้องถอยไปเหมือนกันไม่เหมือนการชุมนุมในอดีตของกลุ่มกปปส.หรือนปช.ขณะเดียวกันรัฐบาลก็ต้องถนอมตัวไม่มีความชัดเจนเช่นกัน และที่ผ่านมาเกิดข้อผิดพลาดในการสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม รวมถึงแหกตาประชาชนว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ ทำให้คิดว่าทั้งฝ่ายผู้ชุมนุมและฝ่ายรัฐบาลต่างคนต่างถอยในช่วงนี้เพื่อตั้งหลักโดยผู้ชุมนุมรอจังหวะจะยังไม่ยุติการชุมนุม ส่วนกลุ่มเสื้อเหลืองที่ออกมาเคลื่อนไหวก็เพื่อแสดงจุดยืนในการสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้น จึงไม่กังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์ม็อบชนม็อบ เพราะรูปแบบการชุมนุมในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่ลงมาชนกับเด็กจะเกิดการเสียเปรียบถูกกล่าวหาว่าแกล้งเด็กขณะเดียวกันเด็กก็เริ่มรู้ต้องชุมนุมแบบดาวกระจายเพราะเราผ่านวิกฤตเกิดความกังวลเป็นบทเรียนมาแล้วและปัญหาวันนี้มาจากรัฐธรรมนูญแม้นายกรัฐมนตรีมีความชำนาญด้านความมั่นคงแต่การเมืองต้องการความมั่นคงมากกว่าเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีอย่าติดกับดักตัวเองเป็นมายาคติคิดว่าคนอื่นทำเพื่อบ้านเมืองไม่ได้อย่าไปคิดเช่นนั้นมองแล้วตอนนี้นายกเหนื่อยมากอยากลงสวยๆให้คนศรัทธาดีกว่าต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนภัทร์ย้ำไปยังรัฐบาลอย่าซื้อเวลาและแสดงความจริงใจควรใช้โอกาสในการเปิดประชุมรัฐสภาวิสามัญเร่งแก้รัฐธรรมนูญโดยทำเป็นสัญญาประชาคมเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชนโดยเร็วเนื่องจากกลไกรัฐธรรมนูญเป็นกลไกตามระบอบประชาธิปไตยซึ่งรัฐบาลต้องแสดงให้เห็นชัดเจนเพราะอย่าลืมว่ายังมีคนไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลอีกเป็นจำนวนมากที่ยังไม่ออกมาชุมนุมหากเชื่องช้าไปกว่านี้จะมีผู้ชุมนุมออกมามากกว่านี้จากหลายประเด็นปัญหาที่คาใจประชาชนสุดท้ายแล้วยังหวังลึกๆว่าจะทำอย่างไรไม่ให้บ้านเมืองเกิดความแตกแยกทางความคิดแม้จะเป็นไปได้ยากและหวังว่ารัฐธรรมนูญที่ได้รับการแก้ไขจะเป็นประชาธิปไตยเป็นกฎหมายที่ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นกฎหมายของประชาชนและเพื่อประโยชน์ของประชาชนถึงแม้ความเป็นจริงอาจจะเป็นไปได้ยากก็ตามแต่ก็ยังคงคาดหวังให้เป็นเช่นนั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ